สวัสดีครับผมก็ มีสินค้าเข้าใหม่จากทางร้านเรานะครับ Your Guitar Shop นะครับ ตอนนี้นะครับก็จะมาแกะกล่องให้ดูนะครับ เป็นกีตาร์โปร่ง MartinLee นะครับผมราคาประหยัดนะครับตัวนี้นะครับจัดโปรโมชั่นอยู่นะครับ พร้อมของแถมนะครับผม อันนี้ชื่อรุ่น AMTL นะครับผมขนาด สามสิบแปด นิ้วนะครับ อ่าอันนี้ผมยังไม่ได้แกะเลยนะครับ โอ้สุดยอดเลย
เราดูของแถมกันก่อนครับ
อ่า อันนี้ก็จะเป็นกระเป๋านะครับอ่ากระเป๋าสะพายข้างนะครับผม กระเป๋าสวยเลยครับสีดำครับผม อ่า อันนี้ครับผมของแถม มีคาโป้นะครับ แล้วก็เป็นสายสะพายนะครับ แล้วก็เป็นที่ใส่นิ้วนะครับ เวลาแบบกดสายจะได้ไม่เจ็บนะครับผม แล้วก็จะเป็นที่เก็บปิ๊ก แล้วก็มีปิ๊กให้นะครับ โอ้โห คุ้มค่าจริงๆ
อ่าจะมีสายสำรองด้วย
อ่าสายสำรองหนึ่งเส้นครับผม
สายหนึ่ง
โอเค มาดูกันครับข้างในจะเป็นยังไงครับ แพ็คมาดีนะครับตัวนี้ งานแพ็คมาโอเคเลยครับ ใส่กระเป๋าใส่ถุง โอ้อันนี้เป็นสี ดำนะครับ โอ้โห ถือว่าแพ็คมาแบบโอเคเลยนะครับตัวนี้ นี่ครับตัวนี้ ด้านหลัง อ่า นี่เป็นด้านหน้านะครับ ก็สีประมาณนี้ครับผม รุ่นนี้จะมีสองสีนะครับ เป็นออกเป็นสีเบจสีไม้ครับผม แล้วก็เป็นสีดำนะครับ ก็ สอบถามเข้ามาในเพจเพิ่มเติมได้นะครับผม หรือว่าขอดูรีวิวเพิ่มเติมได้นะครับ ก็ประมาณนี้ครับผม วันนี้ก็ไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ